ลงมาคักละเด้อนางนองใจมาคักละเด้อนางนองเขามีรถสองหน้าสั่งบ้านใหญ่สิโอนให้เบิดแต่เจ้าบ่มีเงินใส่เสียหายแหล่คำนางบ่ฮักไอ้จังไรยิ้มหวานหน่อยแต่ไก่กี่ร้อยกี่พันกระสังเสียหารับจ้างคุณพันตัดอ้อยสิไก่ว่าน้อยและใครหูใครใจขอแค่ดวงใจ บอกคิดพอ ถ้าผมลิขิตจะก็สถิตในตอนนี้ถ้ากรรมเทปิดซีรีต้องหาวิธีบอกนางให้รู้ ว่าไอ้มักแหงว่าไอ้มักคักน้องจงตรูถ้าบอกออกไปว่า I love you แล้วน้องจงตรูสิมักบ่ กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับผม เชื่อ ลงมักคักละเด้อนางนองใจมักคักละเด้อนางนองเขามีรถสองหน้าสามบ้านใหญ่สิโอนให้เบิดแต่เจ้าบ่มีเงินใส่เสียหายแม่ครับนางบ่ฮักไอ้จังละยิ้มหวานหน่อยจะไก่กี่ร้อยกี่พันกระสังเสียหารับจ้างขุดมันตัดอ้อยสิไก่ง้อน้อยละไข่หูไข่ไก่ก็แค่ดวงใจ บอกคิดฮอด ลงมักคักละเด้อนางนองใจมักคักละเด้อนางนองเขามีรถสองหน้าสามบ้านใหญ่สิโอนให้เบิดแต่เจ้าบ่มีเงินใส่เสียหายแม่ครับนาง
พอพี่อยู่ไหน พอยังไงพอพี่ มากับทีมงานนี่แหละ พี่น้องตอนนี้เรามาจ้างหมอลำอยู่หลังเวทีนะครับพี่น้องมาจ้าง ศิลปินภูไทยวันที่29 มกราคมปี67งานโกดัง ที่เก่าที่เดิมเวลาเดิม อลังการมาก ให้อันดับหนึ่งอะไรโชว์แบบ โชว์อลังการมากพี่น้องแบบว่า ไปนั่งเบิ้งแล้วก็คือเปล่าออกมาเลยเพราะว่า29ยานมาได้เบิ้งยานเบื่อก่อนนะเปล่าออกมายานได้เบิ้งตัว แต่ว่าตัวเนี้ยได้มองจืดกระมูแหม พอเอาตีแขกอยู่ แดนเซอร์คนขึ้นมาหลายแดนเซอร์
เข้ามาเรื่อย
พอแล้วนะเยอะเกินไปแล้ว
ๆเยอะมากเยอะจนแบบว่าฟ้ายางไปก็ซ้ำหนาแต่ละคน
เออ
เยอะมากเยอะ
เยอะเกินแล้วอลังมาก
มองนี่แหละมองนั่งครับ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 
นี่มา
อันหนูเขาพี่จูอยู่ไหนโทรศัพท์พ่ออยู่ไหน อันพ่อเห็นโทรศัพท์จ้าเจอตั้งแต่คำมา
ว่าเขาไปไหนมา
มา
ตอนนี้นะครับพี่น้องเราก็มาถึงหลังเวทีเลยโบซื้อซัก เรียนอย่างมาท่านสู้ โต๊ะขี้ตมเครื่องหัวเขา
ท่านหมดที่นี่
ท่านแต่ว่าโต๊ะขี้ตมเครื่องหัวเขา
ยอด
ว่ายน้ำขามทะเลขามไม่อย่างมาท่านสู้พอ
อันโชว์กับว่าเต็มที่หรอกเพราะว่า
ขนาดไม่เต็มที่ อลังมากแล้วแดนเซอร์ไม่จ้างแดนเซอร์เครื่องหลายแต่หลายเลย
เขาโมหนีไม่รู้รับ สารมอถึงเดีย นี่น่ะพ่อมึงเดียว
มือนี้
ของเจ้าเดี๋ยว
ข้างบัตรแล้ว เดี๋ยว
เข้าไปไม่ได้ขึ้น
ฟัง
จะดีเจอไป
บ้าน
พ่อกับมึงนะว่าผม
สร้างปี ก่อสร้างสร้าง เลิงนกทาเลิงนก
เขาเรียนมา เขามาติดนี่เนี่ย
29 มกรา29 มกรา
ได้มองยัง
7 ปีหน้าโอเคเนาะ
แสดงในงาน
งานทำบุญขึ้นโกดังทำบุญ งานทำบุญโกดัง
อ๋อมองโกดัง
มองเก้าครับ กินที่ห้องหลัง
นี่ถุงใส่
ส่วนละไทย
หาคนเตือนบางไฟหน่อยเด้อ
เรียบร้อยแล้ว
เขาเตือนไปเลยสิ
บ่แม่น ล็อกไปแล้วอันนักร้องของท่านได้ไทยก็เลยท่านได้เตยเพื่อนนี่แหละเสียมันเตยนักเกี่ยว
ซ่อมไหมจ้ะเขาซ่อมไปแล้ว
ซ่อมแล้ว แม่นแกเรียบร้อยแล้วเอาโน้ตมาเรียบร้อย
บ่ลองจะได้มาครับแต่เถียงแสงละเอียดลองแต่มือเลย
แม่น
ไปทุบ
พวกไหนก็เลี้ยงกัน
ประธานมีโนด
ญาติกันเลี้ยงญาติกันลอง
พร้อมหน้าพร้อมกันเนาะกับยอดผู้ด้วยเนาะ
มาดูดีกัน
ว่าราคา เขียนไว้ก่อนแต่เก่าเท่าไหร่เอาราคาเขียนราคาเก่าก่อน เท่าไหร่
อัน บ่แม่นนั่นบ่หลาย เพราะมันสอง สองห้าบ่ลูก
ราคาเก่าเท่าไหร่
24 24 แล้วแต่พ่อจะพิจารณาให้แล้ว
เอาสองห้า
ได้เบิร์ด
เอาสองห้า
เพราะอลังการอยู่
ก็บ่มีหรอกพ่อไม่เริ่มต้นที่สามทีนี้พ่อเริ่มต้นสาม มันบ่อยเนาะมันโหลดเนาะ รถบัสหาคันเนาะ รถบัสหาคันรถผมที่ ปั่น14ครับ
ทั้งหมดจะขั้นวะ
ปั่น19คัน
มาจากเพราะอะไร
นี่เราพ่อเพิ่งคัดแล้ว
พ่อมาจากเพราะอะไรดี
เดี๋ยวแต่
เลือกเตี้ย บ่เอาอะไรนะ
แล้วแต่ว่าแล้วแต่ที่ให้
มันบ่ไม่จ่าย
สดแต่เนาะสด
มือนึงอะไร
กันเอาไว้หลายเบิร์ด
มันเบิด
วันเหมือนงานแล้วว่าเบิร์ด เบิร์ดเราจะเอาไปเห็นหยัง
อุ้ยแต่ว่าพิธีกรให้10เต็ม10เลยพิธีกรปีนี้เลิศมาก
เนาะ เอาอัน
เขาซื้อวงว่าเราดี
นั่งเราดีด้วยเนาะ
แล้วที่อังกฤษเข้ามาคนตื่นคนนายที่เขาตื่นมาอุ้ยใครเราตื่นภาษาอังกฤษนะ
ก็ต่อตัวมือสดๆขนาดนั่งเราจบสุดอ่ะ
เป๊ะมาก
เขาก็ปีแรกแล้วก็ได้
แล้วปีแรกเราก็บอกเก่งอยู่ใช่อยู่
เก่งจริง
มันโมเมนต์เนาะพี่
อันให้ได้ในมือเปิดวงนั่น พอลงมาเห็นปอนยางไอ้ กอดพอ
โมเมนต์พี่
ผมบ่คิดว่าผมสิเว้าได้ยังที่ผมคิดว่าผมจะได้ไม่มีจุดนี้ก็ให้
ทำการบ้านนี่แม่ผมจะอ่อนเพิ่นเขียนให้แอดไปเบิด
เก็บทุกรายละเอียดเลยได้นั่งเราน่ะ
เพิ่นแบบว่านั่งเบิ่งมันเฮ็ดเองเนี่ยเพิ่นก็เขียนมาให้แอดเบิดทุกอย่างว่าสิเว้าหยังเว้าหยังเบิ่งไอ้แอดคือสอนเพิ่นก็
เสียงปะ
ต้องสดกันเลยยังชัด
ส่งให้คิวนะ
เซอร์เรมิเนียล
ใส่เรียนเดียว ใส่คืออะไรตัวนี้
ไลตังแล้วนะ
เอาลายตังเลย วงเราใส่ไล่นอนแต่ว่าของเขาจะใส่ไล่ตัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้องครับผมตอนนี้ก็เฮ็ดสัญญาเรียบร้อยแล้วให้บ้านหินเหล็กไฟจังหวัดยโสธรอำเภอร้อทารอชมฟรีเลยนะครับผมไม่เก็บบัตรสักบาทแต่ว่าก็จะให้ทำบุญใครอยากทำบุญก็ทำบุญสิบ้างคันเอาทางเขาคือเก่าไปอยากหยอดหาบาท10 บาทก็เฮ็ดพี่น้องแต่บาทที่นี่คือ ใจข่อยคือ อยากเอาไปจ้างเบื้องเจ้าของเป็นส่วนตัวมากหมอลำอยู่แล้วสองกับให้บาทในเบื้องฟรีคืนประโยชน์ <laughs> ถ้าของตก ประโยชน์แก่สังคมบ้านเมืองหินเหล็กไฟนะครับพี่น้องคุ้มคือคุ้มพี่น้องเด้อเอาเจอกันนะจ๊ะ29 มกราคมปี 67ศิลปินภูไทยแน่นอนจ้า